สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้มาพ้อกันวันที่ 17 สิงหาคม 2563 กับแนวทางฮานอยครับ โชค ชัชวาลนำมาฝากพี่น้องเป็นประจำทุกๆมื้อครับ บางมื้อก็มาเร็วบางมื้อก็มาช้าแต่ช่วงหลังๆนี่สิมาช้า มื้อนี้ก็เลยฟ้าวลงให้พี่น้องครับ ก็สิได้ฟ้าวไปเฮ็ดแนวอื่นต่อซั้นแหล้วเนาะ สำหรับมื้อวานนี่ครับมื้อวานนี่วันที่ 16รัฐบาลก็ออกไปเลขเบิ้ลเนาะ11กับ88ก็ หลายๆท่านหลายๆคนก็ โศกมันไปหลายๆคนก็หงายท้องปางงางไป <laughs> เบิ่นล่างเบิ่นบน เอาบ่เป็นหยังครับตัวเลขมันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ มี ถูกบ้างผิดบ้าง บางคนก็ถูกบางคนก็ บ่ถูก แต่สำหรับหมู่บ้านนี่ ลง บ่เข้านะครับ เมื่อวานนี่ลง แนวทางให้พี่น้องไปก็ถือว่าหลุด เทิงรัฐบาลหลุดเทิง ฮานอย เป็นว่าหลุดหมด <laughs> เมื่อวานนี่หลุดเบิดเลยครับพี่น้องต้องขออภัยพี่น้องครับ อันออกเบิ้ลมาแบบนี้ล่างบนก็ลุ้นลำบาก เพราะว่าออกเบิ้ลเนาะ มันก็ลุ้นยาก ตัวเลขไปกองอ้อยอยู่หม่องเดียวจังซี่1188ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องแนวทางกับเพียงแค่แนวทางเท่านั้นแหละครับพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบ เอาไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนว่า ถูกผิดจังใดแบบใด มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาครับ ซึ่งก็บ่สามารถ การันตีรับรองได้ว่าเลขสิเข้าหรือ จังใด นะครับ ให้พี่น้องเอาเป็นแนวทางพิจารณาไปซะก่อนพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบ ครับ บางท่านก็อาจสิมีตัวเลขอยู่ในใจพอมาเบิ่งแนวทางก็อาจสิมีความมั่นใจมากขึ้น จาก 50% ก็กลายเป็น 60% ไปซั่นเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้วางแนวทางไว้ครับสำหรับฮานอยร่วมมิตร3ฮานอยเลยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติ ฮานอย VIP นี่วางแนวทางไว้ ร่วมมิตรครับ เลขชุดวินสิมี987 6321จับคู่ได้แล้วนี่ก็สิเป็น21หาง21ชุด21หาง ผมได้ เจาะเน้นไว้ให้ก็คือ น้อยพิเศษนี่เน้นเจาะไว้29ครับ29ส่วน น้อยปกติเน้นเจาะไว้63น้อย VIP ก็เจาะเน้นไว้63คือกัน บานนี้เว้าถึงว่านอกเหนือจากนี้ พี่น้อง บ่ต้องเจาะคือผมก็ได้ สมมุติว่าพี่น้องมีตัวเลขชื่นชอบอยู่มักเลขหยัง มักเลขเก้าพี่น้องก็ เจาะเก้าไป มักเลข8ก็นำแถว8ไปมักเลข7ก็นำแถว7ไปง่ายๆแบบนี้ก็ได้ มักเลข6บอกว่า6มีหยังแน่ว่าซั่น63 62 61ส่ำนี้ล่ะ มักเลข3ว่าซั่นมักเลข3ก็32 31นะครับสันมักเลข2ก็ไล่ไป อันไหนมีเลข2แน่ ก็บ่ยากคือกันครับพี่น้อง เลือกเจาะเลือก ที่จะ เอาตามที่เจ้าของมัก ซึ่งตัวเน้นเจาะนี่ผมแค่เป็นวางแนวทางไว้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าให้พี่น้อง เลือกเอา ก็เข้าใจว่าก็สิออกใน ที่จับคู่ไว้นี่แหละครับ หมอน้อยได้ก็น้อยหนึ่งก็บ่น่าสิหลุดทั้ง3น้อยคันใช้สูตรนี้นี่บ่หลุด ครับคันสูตรที่จับคู่มาเป๊ะๆๆวางเลยนี่มีเปอร์เซ็นต์หลุดหลายแต่ว่าสูตรบันไดไต่ดาวผมเนี่ย มัน เป็นสูตรที่ค่อนข้างแม่น ค่อนข้างจะแม่น ตัวเลขหลายตัวก็จริงแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ถูกแล้ว มีมากกว่าหลุด ก็มาพิสูจน์กันเบิ่งมื้อนี้ละมื้อนี้3ฮานอยนี่มันสิหลุดไปจักน้อย ครับ3ฮานอยสิหลุดไปจักน้อย บาดนี้ส่วนเลขเบิ้ล จับเบิ้ลไว้22 33 66 77 88 99อันนี้ชุดเลขเบิ้ลครับ เลขเบิ้ลผู้ใดมักเบิ้ลก็ ลองเสี่ยงเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ตัวจับคู่แล้วเนี่ยพี่น้องกับ เอาไป เลือกสรรหาเบิ่งซะก่อน เลขนี้ มักบ่หรือว่าเลขนี้ชนกับอาจารย์ท่านอื่นบ่ เขาก็จับชนเด่นเอาครับนั่นจะสั่นก็ได้คือกัน แต่ว่าข้อสำคัญคันพี่น้องมีตัวเจาะอยู่แล้วนี่ พี่น้องก็ลูดไปเจาะไปเลยเจาะตามนี่แหละครับแต่ว่าก็ต้องเทิง3น้อยเด้พี่น้อง เจาะไปสมมติว่าเฮามัก2เฮาก็เจาะ2เลย เจาะ2เลยก็ เล่นถึง3น้อยแหละครับ วิธีการมันเนาะ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังกันเป็นประจำ อยู่ ต่างถิ่นอยู่ต่างประเทศ พี่น้อง ทุกภาคส่วนของเมืองไทยเฮาเนาะ ครับท่านที่กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้มันก็กริ๊งขึ้นโลดละ ID Line ครับพี่น้อง ID Line นี่เป็นเขากลุ่ม VIP ฟรีครับโชคเต็งหนึ่ง CHOKTENG ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังให้กำลังแรงใจ ขอพี่น้องจงโชคดีทุกท่านร่ำรวยสุขุสุขคน เดินทางไปใส่มาแสวแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ โชคดีอีกครั้งครับพี่น้องสวัสดีครับ